โอเคครับ ก็เทปนี้ผมอยากจะเอาถ้อยคำของนักเทววิทยาท่านหนึ่งนะครับ มาเป็นคำอธิษฐาน แล้วก็มันเป็นคำอธิษฐานหรือว่าเป็นข้อเขียนที่เราเอามาอธิษฐานแล้วเราจะทำให้เกิดความมั่นคงในความเชื่อในพระเยซูคริสต์และทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เสมอนะครับ แล้วก็นี่เป็นข้อยืนยันที่เราเอามาพูดบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเกิดความเชื่อ ในการที่เรา เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและในการที่เราทำให้เรามั่นคงในความเชื่อมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอามาอธิษฐานกันนะครับผู้เขียนเนี่ยเป็นนักเทววิทยาชาวเยอรมันนะครับซึ่งมีอายุในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแล้วก็เป็นข้อเขียนที่ลึกซึ้งมากนะครับ ถ้าเอามาพูดบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเกิดความมั่นคงในความเชื่อค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับในร่างกายของพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษยชาติมนุษยชาติทั้งหมดถูกยอมรับโดยพระเจ้าและโลกใบนี้ได้คืนดีกันกับพระเจ้าแล้วในร่างกายของพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงนำบาปทั้งมวลของมนุษยชาติและเอามันออกไป ไม่มีส่วนใดของโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดในวัตถุหรือว่ามนุษย์นั้นที่หลงหายไปจากพระเจ้า ไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่มีใครที่ไม่มีธรรมชาติของพระเจ้าและไม่มีใครที่ไม่ได้รับการยอมรับโดยพระเจ้าในพระเยซูคริสต์และ คนเหล่านั้นมนุษยชาติทั้งหมดได้คืนดีกันกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าทรงรักมนุษยชาติพระเจ้าทรงรักโลกใบนี้ไม่มีมนุษย์ที่เป็นอุดมคติคนใดหรือ การเป็นมนุษย์ของผู้ใดที่ทำให้เขานั้น ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าไม่มีโลกอุดมคติใดแต่มีแต่โลกที่แท้จริงซึ่งเรา ซึ่งพวกเรานั้นได้ เป็นที่น่ารังเกียจและ เรานั้นได้ต่อต้านพระเจ้านั้นไม่ว่าเราจะ อะไรก็ตามที่เรานั้นถอยหลัง จากความเจ็บปวดและการเกลียดชังการไม่มีชื่อเสียงการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงหรือโลกที่แท้จริงสิ่งนี้ สำหรับพระเจ้าแล้วไม่มีสิ่งใดที่ความรักของพระองค์อย่างไปไม่ถึงพระเจ้าทรงสถาปนา ความเป็นหนึ่งเดียวกันกับสิ่งเหล่านี้พระเจ้าได้มาเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ที่แท้จริงในขณะที่เราพยายามที่จะออกห่างจากการเป็นมนุษย์ของพวกเราที่จะละทิ้งความเป็นมนุษย์ข้างหลังพวกเราทั้งหลายแต่พระเจ้านั้นได้ทรงมาเกิดเป็นมนุษย์และเรานั้นจะต้องจดจำว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคือพวกเราที่เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ที่แท้จริง ในขณะที่เรา กำลังแยกแยะระหว่างความเคร่งศาสนาและการไม่มีพระเจ้าความดีและความชั่วความ ความถ่อมใจพระเจ้าทรงรักมนุษย์อย่างแท้จริงมนุษย์ที่แท้จริงซึ่งไม่มีการห่างเหินจากพระองค์พระเจ้าไม่ทรงที่จะ พระเจ้าไม่ทรงที่จะไม่อดทนต่อการแยกขาดของพวกเราจากโลกใบนี้ และมนุษยชาติตามที่เป็นมาตรฐานของพวกเราในความสง่างามของพวกเรา และพิพากษาพวกเขา พระเจ้าทรงนำเราเข้ามาโดยการที่พระองค์ได้กลายเป็นมนุษย์ที่แท้จริง และเป็นเพื่อนกับคนบาป เพราะฉะนั้นแล้ว โดยการที่พระองค์ทรงนำให้เราทั้งหลายมาพิพากษาพระเจ้าคือมนุษย์ พระเจ้าทรงยืนข้างมนุษย์ที่แท้จริง และการเป็นมนุษย์ที่แท้จริง และโลกที่แท้จริง และพระองค์ทรงยอมรับการกล่าวหาของมนุษย์ ดังนั้นพระเจ้าก็ทรงถูกกล่าวหาในฐานะที่เป็นมนุษยชาติและโลกทั้งหมด และเช่นนี้แล้วการพิพากษาจึงตกแก่พระองค์ ผู้เขียน Dietrich Bonhoeffer Ethics นะครับ ก็เป็นถ้อยคำที่ค่อนข้างทรงพลังมากนะครับ อาจจะแปลไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าผมชอบตรงนี้แหละ ข้อเขียนอันนี้ โอเค มาจากหนังสือชื่อ Lies We Believe About God นะครับ ก็มันก็เจ๋งดีนะครับ เดี๋ยวเราผมอยากจะอ่านเป็นฉบับภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ In the body of Jesus Christ, God is united with humankind. All humanity is accepted by God and the world is reconciled to God. In the body of Jesus Christ, God took on the sin of all the world and bore it. There is no part of the world, no matter how lost, no matter how godless, that has not been accepted by God in Jesus Christ and reconciled to God. God loved human beings, God loved the world, not an ideal human, but human beings as they are, not an ideal world, but the real world. What we find repulsive in their opposition to God. What we shrink back from with pain and hostility, namely real human beings, the real world. This is for God the ground of unfathomable love. God established a most intimate unity with this. God becomes human, a real human being, while we exert ourselves to grow beyond our humanity, to leave the human behind us. God becomes human, and we must recognize that God's will that we be human, real human beings, while we distinguish between pious and godless, good and evil, noble and base. God loves real people without distinction. God has no patience with our dividing the world and humanity according to our standard and Imposing ourselves as just over them. God leads us into absurdity by become a real human being and companions of sinners, thereby forcing us to become the judge of God. God stands beside the real human being and the real world against all their accusers. So God becomes accused along with human beings and the world, and thus the judge become the accused. จบนะครับ ก็ภาษาอังกฤษมันจะชัดกว่าภาษาไทยนะครับ ก็ก็ถือซะว่าอ่านเป็นสองภาษาให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่ภาษาไทยผมแปลน่าจะได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อความนะครับ โอเค ก็จบเทปสั้นๆนี้เท่านี้นะครับ เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจตรงที่ว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ในคริสตจักรหลายอย่างเนี่ยเป็นเป็นภาพที่ distort ที่เรามีต่อพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับ พระเจ้าธรรมชาติของพระเจ้าแท้จริงนั้นมีหลายสิ่งที่เราเข้าใจผิดเยอะ หนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยอธิบายและเปิดเผยนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคำอธิษฐานเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ